คุณเคยเจอผู้โดยสารที่ดูธรรมดา แต่กลับมีความลับซ่อนอยู่หรือไม่ แอร์โฮสเตสหยิบสายตาขึ้นมองเธออย่างดูถูก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้ทุกคนช็อก เธอคือใคร ทำไมสายตาและท่าทางของเธอถึงทำให้ทั้งลำเครื่องบินหยุดหายใจ ความจริงจะถูกเปิดเผย และมันเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล อย่าเพิ่งกระพริบตาเพราะคุณจะต้องลุ้นตั้งแต่ต้นจนจบ เสียงของเธอนุ่มแต่หนักแน่น สะท้อนก้องไปตามทางเดินแคบ ชื่อสกุลที่เอ่ยออกมาทำให้อากาศเย็นวาบ เหมือนอุณหภูมิในห้องโดยสารถูกลดลงทันที กัปตันเบิกตากว้าง สีหน้าที่เคยนิ่งเปลี่ยนเป็นตึงเครียด เขาก้มศีรษะลงช้า แอร์โฮสเตสถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นรองเท้ากระทบพื้นดังแผ่ว หัวใจเหมือนหล่นวูบ ผู้โดยสารรอบข้างเริ่มขยับตัว เสียงผ้าสัมผัสกันเบาๆ ทุกสายตาจับจ้องไม่กระพริบ ผู้โดยสารหญิงสูดลมหายใจลึก กลิ่นอากาศสีใสเคลื่อนคละคลุ้งในปอด ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นในใจ ภาพห้องประชุมกระจกสูง เสียงผู้บริหารถกเถียงเรื่องภาพลักษณ์ คำว่าความเท่าเทียมยังดังก้อง เธอมองแอร์โฮสเตสตรงหน้า เห็นความกลัวสะท้อนในดวงตา ริมฝีปากซีดขาวสั่นไหว มือของผู้โดยสารหญิงกำแน่น กาดสีดำกดแนบฝ่ามือ ความเย็นแล่นผ่านผิวหนัง เสียงเครื่องยนต์คำรามต่ำ เหมือนเตือนถึงอำนาจที่มองไม่เห็น แรงสั่นสะเทือนส่งผ่านถึงหัวใจ กัปตันเอ่ยเรียกตำแหน่งของเธอ เสียงแหบเล็กน้อย ความเคารพแฝงในทุกพยางค์แอร์โฮสเตสหายใจไม่ทั่วท้อง โลกทั้งใบเหมือนเอียง เสียงชีพจรดังในหู ผู้โดยสารหญิงก้าวออกจากที่นั่ง พื้นพรมใต้เท้านุ่มแต่หนักอึ้ง ทุกย่างก้าวดึงสายตาทั้งลำ แสงไฟเหนือศีรษะสว่างจ้า เงาของเธอทอดยาวบนผนัง ภาพนั้นดูสูงส่งเกินคาด เธอหยุดยืนกลางทางเดิน ความเงียบปกคลุมเหมือนหมอกหนา คำพูดถัดไปกำลังก่อตัวในอก คำพูดถัดไปหลุดออกมาอย่างชัดเจน ไม่ดังแต่ทุกคนได้ยิน น้ำเสียงสงบ แฝงแรงกดดันที่สัมผัสได้ด้วยผิวหนัง ชื่อของบิดาถูกเอ่ยถึง ชื่อที่แขวนอยู่ในห้องประชุมทุกชั้น ชื่อที่สลักบนปีกเครื่องบินทุกลำ อากาศในห้องโดยสารเหมือนหยุดนิ่ง เสียงหายใจของผู้คนกลายเป็นจังหวะเดียวกัน แอร์โฮสเตสหน้าเผือด ดวงตาเบิกกว้างราวกับฝันร้าย ความมั่นใจเมื่อครู่สลายไป หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บอก มือเย็นเฉียบเหมือนแต่น้ำแข็ง คำพูดใดๆไม่อาจหลุดออกมา ผู้โดยสารหญิงมองไปรอบตัว เห็นสายตาที่เต็มไปด้วยความตกตะลึง เห็นความเงียบที่หนักหน่วง กลิ่นกาแฟจากครัวหลังลอยมาเบาๆ ผสมกับกลิ่นโลหะของเครื่องบิน ความรู้สึกคุ้นเคยแต่ชวนอึดอัด กัปตันขยับเท้า ท่าทางลังเลก่อนยืดตัวตรง แสดงความเคารพอย่างเป็นทางการ แอร์โฮสเตสกลืนน้ำลายอีกครั้ง ลำคอแห้งผาก เหงื่อไหลตามแนวสันหลัง ความทรงจำวินาทีที่พูดจาดูถูก ย้อนกลับมาฟาดใส่จิตใจ เหมือนกระจกแตกภายในหัว ผู้โดยสารหญิงหันกลับไปมองเธอ สายตานิ่งสงบแต่ลึก เหมือนมองทะลุทุกข้อแก้ตัว เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกระลอก แรงสั่นสะเทือนเหมือนหัวใจเต้นพร้อมกันทั้งลำ ผู้โดยสารบางคนเบิกตากว้าง บางคนยกมือปิดปาก ไม่มีใครกล้าขยับ แอร์โฮสเตสรู้สึกถึงพื้นพรมใต้เท้า นุ่มแต่เหมือนทรายดูด ยืนไม่มั่นคงอีกต่อไป ผู้โดยสารหญิงเอ่ยถึงนโยบายบริการ ถ้อยคำคุ้นหูของพนักงานทุกคน แต่วันนี้ฟังดูเหมือนคำพิพากษา ความเงียบแผ่ขยาย เหมือนคลื่นที่ซัดช้าแต่หนัก กดทับทุกลมหายใจ แอร์โฮสเตสก้มหน้า ไหล่สั่นเล็กน้อย เสียงสะอื้นติดอยู่ในลำคอ ผู้โดยสารหญิงหลับตาชั่วครู่ รับรู้แรงสั่นของเครื่องบินผ่านฝ่าเท้า รับรู้สายตาทั้งหมดที่จับจ้อง เมื่อเธอลืมตา ประกายในดวงตาเย็นเฉียบ บรรยากาศทั้งลำพร้อมรับแรงกระแทกทางอารมณ์ คำต่อไปของเธอ หนักแน่น และไม่มีทางย้อนกลับ คำต่อไปของเธอเอ่ยออกมาช้า ทุกพยางค์ตกกระทบอากาศเหมือนของหนัก เธอพูดถึงศักดิ์ศรี คำที่เรียบง่ายแต่แทงลึก คำที่ไม่มีใครกล้าหัวเราะ แอร์โฮสเตสยืนนิ่ง ปลายนิ้วชา โลกทั้งใบเหมือนหดแคบลงเหลือเพียงทางเดินนี้ เสียงระบบประกาศดังแทรกเบาๆ แต่ไม่มีใครฟัง ทุกประสาทจดจ่ออยู่ที่ตรงกลางลำ ผู้โดยสารหญิงก้าวเข้าใกล้อีกหนึ่งก้าว ระยะห่างสั้นลง แรงกดดันเพิ่มขึ้น กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยผ่าน ไม่หอมอีกต่อไป กลับชวนให้หายใจติดขัด แอร์โฮสเตสรู้สึกถึงน้ำหนักสายตา เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ขาอ่อนแรงจนแทบทรุด กัปตันเม้มปากแน่น สันกรามตึง เหมือนกำลังคิดถึงผลที่จะตามมา ผู้โดยสารด้านหลังเริ่มขยับ เสียงเข็มขัดเสียดสีกันเบาๆ ความอึดอัดแผ่ซ่าน ผู้โดยสารหญิงเอ่ยถึงการฝึกอบรม เอ่ยถึงมาตรฐานที่ถูกท่องจำ แต่วันนี้ถูกฉีกทิ้งกลางอากาศ หัวใจแอร์โฮสเตสเต้นถี่ ลมหายใจสั้น ภาพอนาคตพร่าเลือน แสงไฟเหนือศีรษะส่องตรงใบหน้า ไม่มีเงาให้หลบ ทุกอารมณ์ถูกเปิดเผย ผู้โดยสารหญิงหยุดพูดชั่วครู่ ความเงียบกดทับจนหูอือ แม้แต่เสียงเครื่องยนต์ยังเหมือนห่างไกล เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นท้องฟ้ากว้างใหญ่ ความสูงที่ไม่มีใครแตะต้อง แล้วเธอหันกลับมา สายตานิ่งแต่หนัก ความหมายในแววตาชัดเจนยิ่งกว่าคำพูด แอร์โฮสเตสรู้สึกถึงแรงสั่นในอก เหมือนกำลังตกจากที่สูง โดยไม่มีร่มชูชีพ ผู้โดยสารหญิงขยับการ์ดสีดำในมือ แสงสะท้อนว่า เหมือนสัญญาณที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ บรรยากาศทั้งลำตึงเครียด อากาศหนักจนหายใจยาก ทุกคนรับรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังเปลี่ยนบางอย่างตลอดไป ผู้โดยสารหญิงยืนอยู่อย่างมั่นคง แม้แรงสั่นของเครื่องบินยังไม่หยุด เสียงเข็มขัดนิรภัยดังเตือนเบาๆ แต่ไม่มีใครขยับ ทุกสายตายังคงตรึง เธอเอ่ยถึงคำว่าความรับผิดชอบ น้ำเสียงเรียบ แต่เหมือนกดทบอกคนฟัง แอร์โฮสเตสรู้สึกเหมือนเลือดไหลช้าลง ปลายนิ้วเย็นเฉียบ ความคิดสับสนปะทะกันในหัว ภาพวันที่ผ่านการคัดเลือก รอยยิ้มแห่งความภูมิใจ ถูกแทนที่ด้วยความอับอาย ผู้โดยสารหญิงขยับตัวเล็กน้อย ผ้าเสื้อเสียดสีกับอากาศ เสียงนั้นชัดเกินคาด เธอพูดถึงผู้โดยสารทุกคน ไม่ว่าแต่งตัวอย่างไร ไม่ว่ามาจากที่ใด คำพูดนั้นลอยไปทั่วห้องโดยสาร เหมือนคลื่นที่ไม่อาจหยุด กระแทกใจคนฟังทีละชั้น กัปตันสูดลมหายใจลึก หน้าอกขยาย เหมือนแบกรับน้ำหนักทั้งลำ แอร์โฮสเตสก้มหน้าลงอีก ไหล่ห่อ ความมั่นใจไม่หลงเหลือ ผู้โดยสารบางคนพยักหน้าเบาๆ บางคนเม้มปากแน่น ความเข้าใจเริ่มก่อตัว ผู้โดยสารหญิงหยุดพูดอีกครั้ง ปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่ของมัน ความอึดอัดกัดกินช้าแต่แรง เสียงเครื่องยนต์คำรามต่ำ เหมือนหัวใจที่ยังเต้นไม่เป็นจังหวะ แรงสั่นสะเทือนส่งผ่านทุกที่นั่ง เธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย แสงไฟสะท้อนดวงตาคม ท่าทีไม่ถอย แอร์โฮสเตสรู้สึกถึงน้ำตาที่คลอ แต่ไม่กล้าปล่อย ลำคอแน่นจนเจ็บ ผู้โดยสารหญิงก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว เปิดพื้นที่ แต่แรงกดดันยังคงอยู่ บรรยากาศทั้งลำยังตึง เหมือนสายเคเบิลที่ดึงจนสุด พร้อมจะส่งแรงสะเทือนไปอีกยาวนาน ผู้โดยสารหญิงสูดลมหายใจช้า อากาศเย็นไหลผ่านปอด ช่วยควบคุมจังหวะหัวใจ เธอเอ่ยถึงคำว่าความไว้วางใจ คำที่สายการบินขายให้ผู้โดยสารทุกวัน แต่วันนี้กลับสั่นคลอน แอร์โฮสเตสเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ดวงตาแดงช้ำ ความกลัวปะปนกับความเสียใจ เสียงโลหะเบาๆดังจากห้องครัว ช้อนกระทบถาด ความเงียบยิ่งชัดเจน ผู้โดยสารหญิงมองไปรอบลำ เห็นผู้คนหลากหลายวัย ทุกคนมีสีหน้าเดียวกัน ความคาดหวัง ความกดดัน ความไม่สบายใจ ทั้งหมดอัดแน่นอยู่ในอากาศ เหมือนพายุที่ยังไม่ระเบิด กัปตันขยับเข้ามาใกล้ กลิ่นหนังจากยูนิฟอร์มผสมกับกลิ่นอากาศรีไซเคิล บรรยากาศยิ่งตึง ผู้โดยสารหญิงเอ่ยถึงชื่อสายการบินอีกครั้ง เสียงหนักแน่นกว่าเดิม คำพูดนั้นเหมือนตราประทับ แอร์โฮสเตสรู้สึกถึงแรงสั่นในหัวเข่า กล้ามเนื้อเกร็ง ยืนแทบไม่ไหว ภาพพ่อแม่ ภาพความฝันในวัยเด็ก ผุดขึ้นซ้อนทับความอับอาย ผู้โดยสารหญิงขยับมือ ปล่อยกาดสีดำลงบนถาดใกล้ตัว เสียงกระทบดังชัด เสียงนั้นเหมือนสัญญาณเตือน ดังในหัวทุกคน ไม่อาจมองข้าม ผู้โดยสารบางคนกลืนน้ำลาย บางคนขยับตัวนั่งตรง ความรู้สึกผิดเริ่มแผ่ แอร์โฮสเตสมองการ์ดใบนั้น โลโก้ปีกเงินสะท้อนแสง เหมือนกำลังจ้องกลับ หัวใจเธอเต้นแรง หูอื้อลมหายใจขาดช่วง ผู้โดยสารหญิงยืนนิ่ง ปล่อยให้วินาทียืดยาว ความกดดันเพิ่มขึ้นทุกลมหายใจ แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบเล็กน้อย เงาบนผนังสั่นไหว บรรยากาศชวนไม่สบายใจ เธอขยับริมฝีปากอีกครั้ง เสียงกำลังจะดัง ทุกคนรู้ว่าคำถัดไปจะไม่อ่อนโยน แรงสั่นของเครื่องบินเพิ่มขึ้น เหมือนสะท้อนอารมณ์ที่กำลังปะทุ สถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย ผู้โดยสารหญิงเอ่ยคำถัดไปด้วยน้ำเสียงนิ่ง แต่น้ำหนักของมันกดทับทุกหัวใจ เธอพูดถึงคำว่ามาตรฐาน ไม่ใช่บนกระดาษ แต่ในสายตาของผู้คน แอร์โฮสเตสรู้สึกเหมือนพื้นเอียง แรงสั่นสะเทือนจากเครื่องบินส่งถึงกระดูก ขาเริ่มไร้เรี่ยวแรง เสียงหายใจของเธอดังชัดในหูตัวเอง ที่ สั้น ไม่เป็นจังหวะ ผู้โดยสารหญิงจ้องตรง ไม่หลบ ไม่อ้อม สายตานั้นเย็น นิ่ง เหมือนกระจกใสที่สะท้อนความจริงทั้งหมด กัปตันขยับถอยครึ่งก้าว สีหน้าเคร่ง เหมือนตระหนักถึงสิ่งที่กำลังเปิดโปง ผู้โดยสารด้านหน้าเม้มปากแน่น มือกำที่วางแขน เส้นเลือดปูดชัด เสียงเครื่องยนต์คำรามหนักขึ้น แรงดันอากาศเปลี่ยน หูอื้อพร้อมกันทั้งลำ แอร์โฮสเตสรู้สึกถึงเหงื่อที่หลังคอ เย็น เหนียว เหมือนถูกจับได้กลางความผิด ผู้โดยสารหญิงเอ่ยถึงคำว่าภาพลักษณ์ คำที่มักถูกใช้ปกปิด คำที่วันนี้ถูกฉีกออกกลางอากาศ ความเงียบหนาแน่น เหมือนหมอก หายใจเข้าไปแล้วอึดอัด ผู้โดยสารบางคนขยับตัว เสียงผ้าสัมผัสกันดังชัด แต่ไม่มีใครกล้าพูด แอร์โฮสเตสมองพื้นพรม ลายเส้นตรงดูบิดเบี้ยว เหมือนโลกไม่อยู่ที่เดิม หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ จังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนกำลังหลุดการควบคุม ผู้โดยสารหญิงยกมือขึ้นเล็กน้อย ท่าทางสงบ แต่ทำให้ทั้งลำหยุดนิ่ง เธอพูดถึงความเท่าเทียมอีกครั้ง คราวนี้ชัด คราวนี้ตรง คำพูดนั้นเหมือนแรงกดจากที่สูง กดลงบนอกทุกคน หนัก แน่น แอร์โฮสเตสรู้สึกถึงน้ำตาที่เอ่อ ภาพความมั่นใจในอดีตแตกสลาย เหลือเพียงความอับอายเปลือยเปล่า เสียงโลหะดังจากตัวเครื่อง แรงสั่นสะเทือนรุนแรงขึ้นชั่วครู่ ความรู้สึกไม่มั่นคงแผ่ซ่าน ผู้โดยสารหญิงยังคงยืน ไม่หวั่น ไม่ถอย บรรยากาศทั้งลำตึงเครียดจนเหมือนจะขาด เหมือนสายเคเบิลที่ถูกดึงสุดแรง และยังไม่มีใครรู้ว่าจุดแตกจะเกิดขึ้นตรงไหน แรงสั่นสะเทือนค่อยๆลดลง แต่ความตึงในอากาศยังค้าง เหมือนเสียงสะท้อนที่ไม่ยอมจาง ผู้โดยสารหญิงก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง รองเท้าสัมผัสพรมอย่างมั่นคง ทุกย่างก้าวเหมือนนับถอยหลัง แอร์โฮสเตสรู้สึกเหมือนอกถูกบีบ ลมหายใจติดขัด ปลายนิ้วชา เสียงประกาศจากห้องนักบินดังขึ้นแผ่ว ถ้อยคำเป็นทางการ แต่ไม่มีใครสนใจ ผู้โดยสารหญิงเอ่ยถึงคำว่าการเลือกปฏิบัติ เสียงไม่สั่น แต่แทงลึก คำคำนั้นลอยไปทั่วลำ กระทบหู กระทบใจ ผู้โดยสารบางคนหลบตา บางคนจ้องนิ่ง ความรู้สึกผิดเริ่มชัดเจน แอร์โฮสเตสยืนนิ่งเหมือนถูกแช่แข็ง ความคิดตีกันยุ่งเหยิง สมองว่างเปล่า กลิ่นอากาศสีใสเคลื่อนผสมเหงื่อจางๆ ชวนให้คลื่นไส้ หายใจลำบาก ผู้โดยสารหญิงหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ ระยะห่างแคบจนรับรู้ความร้อนจากร่างกาย แรงกดดันเพิ่มขึ้น สายตาของทั้งสองสบกัน หนึ่งคู่เต็มไปด้วยความกลัว อีกคู่เต็มไปด้วยความชัดเจน เสียงเครื่องยนต์ต่ำลึกดังต่อเนื่อง เหมือนหัวใจที่เต้นหนัก ไม่ยอมสงบ ผู้โดยสารหญิงเอ่ยถึงคำว่าความรับผิดชอบอีกครั้ง คราวนี้ช้ากว่าเดิม หนักกว่าเดิม แอร์โฮสเตสรู้สึกถึงแรงสั่นในท้อง เหมือนตกจากที่สูง โดยไม่มีที่ยึด กัปตันขยับเข้ามาใกล้ เงาของเขาทาบลงบนพื้นพรม ภาพนั้นยิ่งทำให้บรรยากาศอึดอัด ผู้โดยสารหญิงไม่หันไปมอง สมาธิจดจ่ออยู่ตรงหน้า ไม่มีการผ่อนปรน เสียงกลืนลมหายใจดังชัด ไม่รู้ว่ามาจากใคร แต่ดังเกินจะมองข้าม แอร์โฮสเตสรู้สึกถึงน้ำตาที่ร่วงลง หยดอุ่นสัมผัสแก้ม ความอับอายแผ่ซ่าน ผู้โดยสารหญิงขยับมือขึ้น ท่าทางเรียบง่าย แต่ทำให้ทั้งลำหยุดนิ่งอีกครั้ง แสงไฟเหนือศีรษะส่องตรงกลางทางเดิน เงาของทุกคนซ้อนทับกัน เหมือนความจริงที่หลบไม่พ้น คำพูดถัดไปกำลังก่อตัว ช้า หนัก และยังไม่มีใครกล้าขยับเพื่อหลบมัน คำพูดถัดไปหลุดออกมาชัด ไม่มีความลังเล ไม่มีการปราณี เธอเอ่ยถึงการตรวจสอบภายใน ขั้นตอนที่เงียบ แต่เฉียบคม กัปตันชะงัก แววตาเปลี่ยน เหมือนรับรู้ถึงผลที่ตามมา แอร์โฮสเตสรู้สึกเหมือนเลือดหยุดไหล เสียงรอบตัวหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเอง จุบ จุบ ดังหนักในอก ผู้โดยสารหญิงยังคงสบตา ไม่กระพริบ ไม่หลบเลี่ยง แสงไฟสะท้อนในดวงตาของเธอ เย็น คม เหมือนโลหะ แอร์โฮสเตสพยายามสูดลมหายใจ แต่หน้าอกตึง อากาศเหมือนไม่พอ ผู้โดยสารด้านข้างขยับตัวเล็กน้อย เสียงพนักพิงดังเอียด ความเงียบยิ่งเด่นชัด ผู้โดยสารหญิงเอ่ยถึงคำว่าตัวอย่าง เสียงเรียบ แต่สะเทือน คำคำนั้นทำให้หลายคนขนลุก เหมือนลมเย็นพัดผ่านกลางอากาศ แอร์โฮสเตสรู้สึกถึงขาที่สั่น กล้ามเนื้อเกร็ง ยืนแทบไม่อยู่ มือของเธอกำชายกระโปรงแน่น ผ้าถูกบิด เหมือนความมั่นใจที่ยับเยิน ผู้โดยสารหญิงก้าวถอยครึ่งก้าว เปิดช่องว่าง แต่ความกดดันยังไม่คลาย เธอมองไปรอบลำอีกครั้ง สายตากวาดผ่านผู้โดยสารทุกคน เหมือนกำลังจดจำภาพนี้ เสียงเครื่องยนต์ยังคำรามต่ำ สม่ำเสมอ ไม่สนใจความตึงเครียดของมนุษย์ แอร์โฮสเตสรู้สึกถึงเหงื่อที่ฝ่ามือ เย็น ลื่น หลบหนีไม่พ้น ผู้โดยสารหญิงเอ่ยถึงคำว่าวัฒนธรรมองค์กร คำยาว แต่ความหมายหนัก บรรยากาศเหมือนถูกกดลงอีกชั้น หายใจยาก อกแน่น กัปตันเม้มปากแน่น สายตาหลบไปทางอื่น เหมือนพยายามตั้งหลัก แอร์โฮสเตสเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดง เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ผู้โดยสารหญิงมองกลับ สายตานิ่ง ไม่โกรธ แต่ไม่ให้อภัยง่าย ความเงียบแผ่ซ่าน ยืดยาว เหมือนวินาทีถูกยืดออก ทุกคนรู้ดีว่า จากจุดนี้ ไม่มีใครกลับไปเหมือนเดิมได้อีก ผู้โดยสารหญิงขยับตัวเล็กน้อย ไหล่ผ่อนคลายลง แต่แววตายังคงคม เสียงรองเท้าพนักงานอีกคนหยุดชะงักด้านหลัง ไม่มีใครกล้าเดินผ่าน ทางเดินกลายเป็นเวที แอร์โฮสเตสรู้สึกถึงสายตานั้นจากทุกทิศ เหมือนถูกเปิดไฟส่องกลางคืน ไม่มีเงาให้หลบ ผู้โดยสารหญิงเอ่ยถึงคำว่าการเรียนรู้ เสียงนิ่ง แต่บาดลึก คำคำนั้นกระแทกเข้าอก เหมือนแรงสั่นจากความสูงหลายหมื่นฟุต แอร์โฮสเตสหลับตาชั่วครู่ เปลือกตาหนัก น้ำตาร้อนซึมออกมาเอง ภาพการฝึกอบรมครั้งแรกย้อนกลับมา คำสอนเรื่องการเคารพ คำสอนที่วันนี้ถูกเหยียบย่ำ ผู้โดยสารหญิงยืนนิ่ง ปล่อยให้ความเงียบทำงานต่อ ปล่อยให้ความจริงกดทับ เสียงหายใจสะอื้นเบาๆ ดังชัดในระยะใกล้ ไม่มีใครหัวเราะ ผู้โดยสารบางคนขยับตัวไม่สบายใจ เสียงเบาะดังครืด ความตึงเครียดแผ่ไปทั้งลำ กัปตันยืนหลังตรง มือกำแน่น เหมือนแบกน้ำหนักที่มองไม่เห็น ผู้โดยสารหญิงเอ่ยถึงคำว่าความเชื่อใจของผู้โดยสาร เสียงต่ำ แต่แน่น คำพูดนั้นเหมือนค้อน ทุบซ้ำลงบนภาพลักษณ์ที่สร้างมานาน แอร์โฮสเตสรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นผิดจังหวะ แรง เร็ว ควบคุมไม่ได้ เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง สบสายตาผู้โดยสารหญิง ความละอายชัดเจนในแววตา ผู้โดยสารหญิงไม่หลบ ไม่ยิ้ม เพียงรับรู้ แสงไฟเหนือศีรษะสว่างขึ้นเล็กน้อย เงาบนผนังชัดขึ้น เหมือนทุกอย่างถูกเปิดโปง เสียงเครื่องยนต์ดังต่อเนื่อง มั่นคง ตรงข้ามกับอารมณ์ของมนุษย์ ผู้โดยสารหญิงขยับกาดสีดำในมืออีกครั้ง แสงสะท้อนวาบ ดึงความสนใจทั้งหมด บรรยากาศแน่นจนหายใจสั้น อกอึดอัด ความรู้สึกค้างคา ทุกคนรับรู้ได้ว่า แรงกระเพื่อมนี้ ยังไม่หยุด และกำลังจะลามลึกกว่านี้อีก ผู้โดยสารหญิงวางกาดสีดำลงบนโต๊ะเล็กข้างตัว มือเรียบแต่หนักแน่น แรงกดดันจากวัตถุเล็กๆ นั้นทำให้บรรยากาศทั้งลำตึงขึ้นอีก แอร์โฮสเตสก้มหน้าลง ไหล่ห่อ ความรู้สึกผิดปกคลุมทั้งร่าง เหมือนโลกทั้งใบบีบอัด ผู้โดยสารหญิงเอ่ยคำสุดท้ายสำหรับช่วงนี้ พูดถึงการรับผิดชอบต่อทุกการกระทำ เสียงชัด ไม่มีการผ่อนปรน ทุกคำเหมือนสายฟ้า ฟาดลงบนหัวใจพนักงาน ดึงเอาความกลัวและความละอายทั้งหมดออกมา กัปตันยืนหยัดแต่แน่นิ่ง มือข้างหนึ่งเกาะราวจับ เหมือนพยายามรักษาความมั่นคง ผู้โดยสารหญิงหันไปมองรอบลำ สายตากวาดผ่านผู้โดยสารทุกคน ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความจริง และการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น แอร์โฮสเตสยกมือขึ้นช้าๆ พยายามควบคุมการหายใจ แต่ทุกลมหายใจหนักหน่วง เหมือนสูดอากาศความจริงเข้าไปเต็มปอด ความเงียบแผ่ทั่วทั้งลำ เครื่องยนต์ยังคำรามต่ำ เหมือนรับรู้ถึงแรงกดดันในใจมนุษย์ ผู้โดยสารหญิงหยุดชั่วครู่ หลับตาเล็กน้อย ปล่อยให้ทุกสายตาอยู่กับตัวเอง เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง สายตานิ่งสงบ แต่เต็มไปด้วยอำนาจ เหมือนบอกว่าไม่มีใครสามารถปฏิเสธหรือหนีจากความจริงนี้ได้ แอร์โฮสเตสสั่นเล็กน้อย ไหล่สั่น สมองตื้อ หัวใจเต้นถี่จนเจ็บ ผู้โดยสารหญิงก้าวถอยหลังช้า แต่ความกดดันไม่ได้ลดลง ยังคงกระจายทั่วทั้งลำ เหมือนแรงโน้มถ่วงที่จับทุกคนให้นิ่ง ทุกคนในลำเครื่องบินรู้สึก จากตอนนี้ สิ่งที่เคยเป็นธรรมดา จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และสายตาของผู้โดยสารหญิง ยังคงตรึงอยู่กับแอร์โฮสเตส เป็นสายตาที่บอกชัดเจนว่า ความช็อกนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แอร์โฮสเตสก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ปลายนิ้วเกาะราวจับแน่น เหมือนพยายามยึดทุกสิ่งที่สั่นคลอน ผู้โดยสารหญิงยืนตรง ความสงบเยือกเย็นแผ่จากสายตา แต่แรงกดดันกลับหนักแน่นเหมือนก้อนหิน เสียงเครื่องยนต์ต่ำลึก สั่นสะเทือนผ่านพื้น สะท้อนเข้ากระดูกสันหลังของทุกคน ผู้โดยสารหญิงยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วเรียวชี้ไปยังเอกสารบนโต๊ะพนักงาน การ์ดสีดำวาววับ เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจที่ไม่อาจโต้แย้ง แอร์โฮสเตสก้มหน้า หัวใจเต้นถี่ เลือดไหลราวกับถูกบีบ สมองตื้อจนคิดไม่ออก ผู้โดยสารหญิงเอ่ยคำว่าการเปลี่ยนแปลง น้ำเสียงนิ่ง แต่หนักแน่น เหมือนประกาศคำตัดสิน ผู้โดยสารรอบลำเริ่มขยับตัว บางคนก้มหน้า บางคนเม้มปากแน่น ทุกคนรู้สึกถึงความร้อนแรงของสถานการณ์ แอร์โฮสเตสยืนแข็ง มือสั่น แต่ไม่กล้าขยับ เหมือนถูกตรึงด้วยสายตาที่เยือกเย็น ผู้โดยสารหญิงก้าวไปอีกก้าว ระยะใกล้ขึ้น แรงกดดันเพิ่มขึ้นตามทุกเซนติเมตร เสียงหัวใจของแอร์โฮสเตสดังชัด จุบ จุบ เหมือนจะหลุดจากอก แสงไฟเหนือศีรษะสะท้อนในดวงตา แววตาผู้โดยสารหญิงส่องประกาย เย็น เฉียบคม เต็มไปด้วยอำนาจที่ไม่ต้องพูด ทุกคนในลำเครื่องบินรับรู้ถึงความจริง ความช็อก ความไม่แน่นอน และความตึงเครียดที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ผู้โดยสารหญิงยกคางขึ้น สายตาแน่วแน่ เหมือนบอกชัดเจนว่า จากนี้ไป ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกต่อไป แอร์โฮสเตสรู้สึกถึงโลกหมุนช้า ทุกลมหายใจราวกับหนักขึ้น ความรู้สึกละอาย ความหวาดกลัว และความตระหนก รวมตัวกันจนเต็มอก ผู้โดยสารหญิงยกมือเล็กน้อย สัญญาณเงียบ แต่ทรงพลัง บ่งบอกว่าความเปลี่ยนแปลงได้เริ่มขึ้นแล้ว เสียงเครื่องยนต์ยังคำรามต่ำ เหมือนเตือนทุกคนให้รู้ว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่สามารถย้อนกลับได้อีก ผู้โดยสารหญิงถอนหายใจเบาๆ สายตาเย็นเฉียบเริ่มอ่อนลง รอยยิ้มบางปรากฏบนริมฝีปาก แอร์โฮสเตสค่อยๆ คลายความเกร็ง ไหล่ผ่อนลง หัวใจยังเต้นแรง แต่ความตึงเครียดเริ่มละลาย ผู้โดยสารหญิงก้าวไปที่ที่นั่งของตัวเอง วางการ์ดสีดำลงบนถาดอย่างเรียบง่าย ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก เพราะสายตาและท่าทีของเธอบอกทุกอย่างแล้ว กัปตันถอนหายใจ ความเครียดค่อยๆ ลดลง พนักงานบนเครื่องเริ่มกลับสู่ท่าทีสุภาพ แต่ความเข้าใจในความสำคัญของความเคารพและความเท่าเทียมยังตราตรึงในใจ เสียงเครื่องยนต์ยังคำรามต่ำ แต่คราวนี้ไม่หนักอึ้งอีกต่อไป เหมือนรับรู้ถึงความสงบที่กลับคืน ผู้โดยสารหญิงมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าใสกว้าง เมฆลอยเบา ความสูงทำให้รู้สึกถึงอิสระและการควบคุม เธอหันมายิ้มให้แอร์โฮสเตส ยิ้มเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เหมือนบอกว่าทุกอย่างจบลงด้วยดี และทุกคนได้รับบทเรียนที่สำคัญ แอร์โฮสเตสก้มหน้ารับรอยยิ้ม ความอับอายและความเครียดค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจ และตั้งใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเคารพต่อทุกคน เครื่องบินแล่นไปบนท้องฟ้า ทุกเสียงรอบตัวกลับมาสมดุล ผู้โดยสารทุกคนเริ่มผ่อนคลาย ความตึงเครียดค่อยๆเลือนหาย ท้องฟ้าและแสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เป็นสัญญาณของจุดจบ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง และบทเรียนที่ไม่มีใครลืม ผู้โดยสารหญิงนั่งสงบ สายตาอบอุ่น แต่เต็มไปด้วยความมั่นคง ทุกคนในลำเครื่องบินรับรู้ได้ ว่าความช็อกครั้งนี้ เปลี่ยนทุกคนไปตลอดกาล